สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ทีมงาน GMM มาร่วม 21 ปี 9N เป็นไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าทาง GMMTV มาร่วมงาน Happy Birthday ทุกปี อยู่ที่ว่าปีนั้นจะใครมาบ้างอะไรเงี้ยครับปีนี้ก็ได้มาเจอกับทางน้องๆทุกๆคนเลยมาด้วยกันครับ GMMTV ใช่ครับก็มา Happy Birthday ครับ 21 ปีใน Entertain ใช่ครับ
เราเหมือนพี่น้องกันลองซ้อมติดกันเลยเนาะ มันมีความผูกพันไหม
อะไรนะ
มีความผูกพันไหมอย่างยาวนาน
โอ้ยแน่นอนครับแน่นอนอย่างยาวนานเรียกว่าผมกับพี่คิดเนี่ย
อย่างยาวนาน
ใกล้10 ปีละ
ใช่
ผมกับพี่คิดเนี่ยใกล้10 ปีไม่ต้องโหมึงก็8คือด้วยความที่เราอยู่มานานอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า มีซีรีส์เจอกันบ้างเจอกันงานค่ายบ้างงานคอนเสิร์ตรวมใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าเราผูกพันกันมากขึ้นเลยแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบบ้าน RISER ก็จะแบบว่ามีแบบมีการไปทัวร์แฟน music fest มีอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หลังจากนี้น้องๆ LYKN จะมา Happy Birthday Nine Entertain ทุกปี
ได้
ทุกปี
ไม่
ทุกปีก็มา
ไม่ใช่แค่ LYKN นะ
หน้าคิวไม่ว่างหยิกพี่คิดเลย
เนี่ย
เพิร์ธชิมอนก็จะมาทุกปีเหมือนกัน
นะ หน้าน้องคิวไม่ว่างหยิกพี่คิดเลยนะ
ถ้าน้องคิดว่าผมขอโทษจริงๆแต่จะพยายามมาให้ได้ทุกปีครับผมใช่ครับ
แล้วฝั่งชิมอนกับพี่เพิร์ธเป็นไงบ้างคะ
ครับ ไหวครับ
มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ได้มา Happy Birthday 9N ครับก็สนุกดีครับ แล้วก็ทุกคนร่วมสนุกกับเราครับ
ถ้ามีโอกาสรอบหน้าก็มาได้อีกนะครับ
แน่
วันนี้เราเห็นโชว์สุดพิเศษจากทุกคนเลยเพลงนี้เพลงฮอตมาหมด แฟนๆร้องตามรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับก็เรียกว่าทุกเพลงที่เราทำอะไรเงี้ยเรามีส่วนร่วมในทุกทุก process เลยอะไรเงี้ยพอมันได้ถูกปล่อยออกไปได้มีคนฟังแล้วก็แบบแฟนๆให้ผลการตอบรับอย่างดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆว่ามันก็เป็น งานที่เป็นแบบส่วนหนึ่งของเราอะไรเงี้ย
ใช่และที่สำคัญคือเพลงใหม่ของน้องๆ LYKN เพิ่งออก
ใช่
เขามาเล่นที่นี่ที่แรกเลยนะใช่ไหมเล่นที่นี่ที่แรกให้กับ Nine Entertain เลย
พูดถึงเพลงใหม่เราหน่อยเป็นไง
ครับผมก็เพลงซิงเกิล3ของ LYKN นะครับแอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries ครับที่เห็นไปเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นแสดงก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเพลงจริงๆจะปล่อยในวันพรุ่งนี้ครับ
เพลงพิเศษมากสำหรับ Nine Entertain เลย
ทำไมถึงเลือกโชว์ 9N ที่แรกคะ
ง่ายมากเลยครับ ก็เป็นของขวัญ Happy Birthday ให้กับ Nine Entertain ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขึ้น <laughs> เดี๋ยวอยากให้ทุกคน Happy Birthday อีกรอบหนึ่ง
เอาก่อนเลยครับน้องๆ
ก็อยากจะ Happy Birthday Nine Entertain นะครับอายุ21 ปีนะครับก็อยากจะให้ทั้งทีมงาน Nine Entertain แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้สมหวัง Nine Entertain อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลย
ครับผมก็ Happy Birthday ครับ ขอให้พี่ๆทีมงานทุกๆคนรวมถึงแฟนๆของ Nine Entertain ด้วย มีความสุขตลอดทั้งปีเลย รอดูคอนเทนต์ดีๆจาก Nine Entertain อยู่นะครับผมขอให้มีความสุขครับ
ครับก็ขอให้ทีมงานทุกคนนะครับทำงานอย่าง happy นะครับคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาทำงานอย่างไม่มีอุปสรรคนะครับผมสู้ๆครับ
ครับผมก็ Happy Birthday นะครับ 9N นะครับ ถ้ามีโอกาสรอบหน้าพวกเรา GMMTV ก็จะมาอีกครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ Happy Birthday 9N นะครับขอให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมา
ช่วงนี้ที่รออยู่เนี่ยจริงๆหลายคนถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วลงรูปศิลปินลงรูปความประทับใจในงานครบรอบ21ปี
เรื่อยๆนะครับ
Nine Entertain ของเราอย่าลืมติดแฮชแท็ก
ตรงกลางตรงกลางเลยตรงกลางเลยโอ้โหกลางเลยตรง
แหวกกันไปไหมครับ
ครับผม ครับ ก็
เดินทาง
รู้สึก ใจหายนะเร็วมากๆครับ
ครับ เดินทางกันมาถึง 12 EP แล้วครับ EP สุดท้ายแล้วครับก็ยังไงก็เชิญชวนนะครับวันศุกร์นี้นะครับผมสามารถมาดูกันได้นะครับเป็น
ครับ
เห็น
Last Romance
เห็นว่าบัตรโซเอาแล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้เดินต่อไปกันเรื่อยๆครับ
ครับ ครับผม
จะมีโชว์พิเศษอะไรฝากแฟนๆไหมฮะ
มีโชว์เยอะมากเลยครับผมก็มีทั้งคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตนะครับมีโชว์จากหลายๆคนด้วยครับ
ครับผม เพลงเดี่ยวเพลงคู่เลยครับ
เห็นบอกว่าปล่อยเพลงคนละเพลงเลยจะได้เอาไปใช้ไหมฮะ
เป็นพิธีกรไหมคุณโอ้โห
โอ้ถามเก่งมาก
ตั้งแต่เป็นพิธีกรเนี่ยขยันชงขึ้นเยอะ
ครับ
มีไหมเพลงที่มึงปล่อยออกมาคิดว่าจะได้ฟังไหมที่งาน
แน่นอนนะแต่ถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้อง ไปดูกันที่งาน Final EP Fan Meeting ครับ
ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับ
อ๋อครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปเจอแฟนๆเวียดนามนะครับเพราะว่าก็ หายไปนานมากๆกับแฟนๆเวียดนามก็ดีใจที่ได้กลับไปอีกครั้งครับ
ครับก็ ดีใจมากๆนะครับผมก็ยังไงก็อยากฝากแฟนๆนะครับติดตามพวกเราสองคนนะครับผมแล้วก็รวมถึงน้องๆแล้วก็พี่ๆด้วยครับ
อ้าวเราตรงกลางเราตรงกลางเราตรงกลางมึงอะไปริมเลย
น้องผมง่วงนิดหน่อยฮะครับผม
เป็นไงบ้างคะพิธีกรวันนี้
อ๋อครับผมวันนี้มาร้องเพลงครับใช่ครับ ใช่ครับผมเพลงคืนที่ออกใหม่ครับเพิ่งปล่อยไปเลยก็เป็นเพลงที่เขียนกันกับเพื่อนทำกันเองครับทำกันสองคนใช่ครับผมก็ได้ถูกปล่อยออกมาแล้วไงก็ฝากเอ็นดูเพลงนี้ด้วยนะครับผม inspiration ง่ายมากเลยครับถ้ารู้สึกว่าเหงา ว่างแล้วก็รู้สึกว่าโตแล้วที่เราจะแบบว่าชวนเพื่อนออกไป hang out บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันตอบโจทย์เผื่อว่าใครอยากจะชวนใครไปเที่ยวก็ส่งเพลงนี้ได้เลยครับ ก็จริงๆน้องๆวงมิดดี้ครับเขาคิดท่าเต้นไปแล้วอยู่ใน TikTok ยังไงก็ไป cover กันได้เลยครับใช่ครับ
ครับ ครับ ครับก็อัลบั้มเต็มใกล้ปล่อยแล้วครับใกล้ปล่อยแล้วครับผม ครับ และฝากคอนเสิร์ตปีหน้าด้วยครับเย้ โหมีเพลงให้อยู่ตรงนี้เลย
Born to be a Concert
มาดูเบลคอนเสิร์ตครับ
ปีหน้าเจอกันแน่นอน
ปีหน้าเจอกันครับ ธันเดอร์โดมครับ ฝากรายการต่อเลยครับ
ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อยฝากเพลงฝากเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
เพลงใหม่ครับเพลงใหม่
เพลงเลยฝากเพลงเลย
โอเคครับผมก็สำหรับเพลงใหม่LYKN นะครับ
No worry แอบรักไม่ทำให้ใครตายครับก็พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ปล่อยเพลงนี้ออกไปเนาะตอนเที่ยงครึ่งนะครับก็ ไปรับชมกันได้ทุกคนที่ช่อง YouTube Riser Music นะครับผม
ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้ปล่อยเป็น short film ของเพลงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับก็ YouTube Riser Music เหมือนกันครับผมเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้แสดงหนังสั้นด้วยก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นางเอก พี่เบกกี้รีเบคก้าอัมสตรอง
นี่
บอกได้เลยว่าผมให้เป็น the แบกเลย the แบกของซีรีส์นะครับผมก็ พี่เขาเก่งมากเลยครับก็เป็นความ professional มากเลยครับแล้วก็ได้ทำงานด้วยก็สนุกนะครับอาจจะเป็นเพราะอายุได้เรียกกันด้วยครับแล้วก็สนุกมาก
friendly มาก
friendly มากเลยครับน่ารักมาก
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ